สอนหลวงปู่มั่นที่สอนหลวงตา ทั้งหมดทั้งสิ้นประวัติ มันจะมีอยู่สองคำ ท่านรู้ไหมว่าความสงบ มันเป็นสมุทัยทั้งแท่ง ท่านรู้ไหมเนื้อติดฟันท่านรู้ไหมเนื้อติดฟันคืออะไร ความสงบเหมือนเนื้อติดฟันนะ ไอ้นี่ข้อแรก ข้อที่สองเป็นยังไงดีไหม ครับพิจารณาอยู่ไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืน ดูมันบ้าสังขารมันหลงสังขารมันบ้าสังขารมัน เห็นไหม กามาสุขาริกานุโย สุขสงบ อัตตกิลมัฏฐานุโย เหนื่อยเปล่า คิดมาก มนุษย์ถ้าไม่มีสมาธิมันก็เป็นตัวเดียวกันเนี่ย จะพอใจในสุขเวทนาเช่นได้ทรัพย์ได้ยศได้เกียรติได้ลาภได้สรรเสริญได้ความสุขได้บริษัทบริวารได้ตำแหน่งได้หน้าที่ได้อะไรเนี่ย การพอใจอยู่นั้น พอใจอยู่นั้น เหมือนเหมือนฉันทะน่ะ มันเหมือนตัวฉันทะความพอใจอ่ะ แต่ถ้าพอใจนานๆมันเป็นตัณหาทันทีเลย ฉันทะตัวนี้ถ้ามันเป็นกามฉันทะเสร็จมัน ถ้ามันเป็นธรรมฉันทะก็ยังพออาศัยได้ พอใจ แต่มันเป็นภาวะตัณหา ภาวะแปลว่าพอใจในสิ่งที่เป็น พอใจในการเกิดพอใจในการในความสุขพอใจในสิ่งที่มี ไม่ต้องแม้แต่พอใจในปัจจัยสี่ที่เรามีเนี่ย นานๆไปมันเป็น ภาวะตัณหาเลย สันโดษน่ะถูกต้อง พอใจในในลาภในยศในสรรเสริญในสุขในปัจจัยสี่ตามมีตามได้แต่พอพอพอใจติดเลยเพราะมันเข้าใจว่าที่สุด เอาละเราพอละแค่นี้เรามั่นคงและพอละ มันเลยไปติดภาวะตัณหาตัวนั้นน่ะ ภาวะตัณหาแบบพอใจในภพภูมิอย่างหมาก็พอใจในภพหมาแมวก็พอใจในภพแมวมนุษย์ก็พอใจในภพมนุษย์เทวดาพอใจในภพเทวดาเปรตพอใจในภพเปรตหนอนพอใจในภพหนอน ไก่พอใจในเป็ดพอใจในภพเป็ดพอใจนั่นแหละเขาเรียกภาวะตัณหา พอใจในอะไรอะไรที่พอใจอยู่เนี่ยแล้วมันจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ นี่คือทุกข์ โทษของพอใจคือ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่พอใจเราพอใจอะไรก็ตามที พอใจไม่นานในสิ่งที่พอใจมันจะเปลี่ยนแปลง หรือไม่เราก็เบื่อในสิ่งที่เราพอใจ เช่นเราพอใจอะไรมากๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็เบื่อในสิ่งที่เราพอใจนั้น เพราะมันเซ็งไงได้อะไรมากๆๆเดี๋ยวมันก็เบื่อแล้ว ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเราต้องดูยังไงถึงจะเห็นมันก็ดูความเปลี่ยนแปลงของมัน พอใจก็เอออย่าไปเชื่อมันเลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลง ไม่พอใจก็เอออย่าไปเชื่อมันเลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลง ขัดเคืองเอออย่าไปเชื่อมันเลยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลง อยากได้อย่าไปเชื่อมันเลยเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลง เบื่อหน่ายอย่าไปเชื่อมันเลยเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงถ้าดูอย่างนี้เนี่ยตัวภาวะตัณหามันจะไม่เกิด เพราะภาวะตัณหาตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับตัวฉันทะเลย ฉันทะคือพอใจเนี่ย เป็นคุณธรรมนะตัวฉันทะเนี่ยธรรมฉันทะ มันพอใจ แต่ถ้ากามฉันทะมันพอใจเหมือนกันแต่พอใจในกามไม่พอใจในธรรมถ้าพอใจในธรรมมากๆไปติดธรรมอีก เพราะหลักคำสอนศาสดาตอนสุดท้ายท่านจะบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ธรรมก็ยึดมั่นไม่ได้ แต่เราเข้าใจว่าต้องมีธรรมต้องยึดธรรมต้องถือธรรมให้มั่นคงต้องถือไปถือเป็นอุปทานเลย อะไรก็ตามทีถ้าไปถือเข้าไปมันจะเกิดเป็นทิฏฐิกับอุปทานทันทีเลย ดีไปถือก็เป็นอุปทาน เลวไปถือก็เป็นอุปทาน ถูกไปถือก็เป็นอุปทานผิดไปถือก็เป็นอุปทานคือยึดมั่นถือมั่น พอไปยึดมั่นถือมั่นมันจะเป็นทุกข์ทันทีเลย ทุกข์เราต้องการให้สิ่งที่เรามีอยู่เป็นอยู่อยู่กับเรานานๆอารมณ์นี้อยู่กับเรานานๆคนดีๆอยู่กับเรานานๆคนไม่ดีจงตายไปจากเราเร็วๆเถอะเห็นไหม เอาละ แล้วนี่ มันก็จะเป็นเลือกอารมณ์อะไร ถ้าอารมณ์ทั้งหลายมันเลือกไม่ได้ แต่มันจะเปลี่ยนแปลง เหมือนคลื่นมันจะกระทบฝั่งมันจะว่าคลื่นเล็กคลื่นน้อยคลื่นใหญ่กระทบฝั่งมันจะสลายตัวของมันเอง ไม่ว่าจะวันนี้วันนี้ เอ่อหมอกพรุ่งนี้แสงจ้าของพระอาทิตย์วันนี้เมฆหมอกบังเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไป ถ้าดูความเปลี่ยนแปลงถึงจะเห็น ไอ้ตัวนั้นจะไม่เกิด ไอ้ตัวที่ภาวะตัณหา ภาวะตัณหาแปลว่าพอใจในอยากให้อยู่ ไอ้อยากให้อยู่นานๆนานๆนานๆไปเดี๋ยวมันก็เบื่อ ตัวอยากเนี่ยเดี๋ยวมันก็เบื่อ แล้วตัวเบื่อเดี๋ยวมันก็อยากอีกอยากเดี๋ยวมันก็เบื่อเบื่อแล้วก็อยากอีก อันนี้คือตัวแรกเลยที่หลวงปู่มั่นสอนหลวงตาดีมาก มันใช้ได้กับทุกเรื่องเลยหยาบๆที่เราเป็นก็ใช่ เราพอใจในสิ่งที่เราเป็น พอใจในทรัพย์ที่เรามีพอใจในเงินที่เราฝากเอาไว้ เหมือนอุ่นแต่ก็ร้อนใจ เพราะมันแปลงไม่ได้มันแปลงเป็นพลังงานอะไรไม่ได้ เงินเหล่านั้นมันก็นอนเฉยๆเหมือนทาสผู้ซื่อสัตย์ ต้องไปนอนเฝ้ามันเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หวงกลัวหมดกลัวจนกลัวเสีย กลัวจะเปลี่ยนแปลงไปและถ้าตัวไม่เปลี่ยนแปลง มันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปทรัพย์เหล่านั้นต้องเปลี่ยนแปลงไป ถ้าตัวตนไม่เปลี่ยนแปลงทรัพย์ก็ต้องเปลี่ยนแปลง ตัวตนเปลี่ยนแปลงยังไงก็เปลี่ยนแปลงไปแก่เป็นเจ็บเป็นตาย แล้วทรัพย์เปลี่ยนแปลงไงทรัพย์มันก็เปลี่ยนแปลงให้เดี๋ยวคนอื่นเขาเอาไปพอเสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเขาโกงไปบ้างใช้จ่ายบ้าง แล้วก็ เมื่อตายแล้วก็ถูกแบ่งปันบ้าง อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของมัน ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเฮ้ย แม้ร่างกายก็เหมือนกันแม้จิตใจก็เหมือนกันทรัพย์ก็เหมือนกัน มันจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันหมดเลย คราวนี้ดูการเปลี่ยนแปลงของมัน ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงจิตใจก็เปลี่ยนแปลงทรัพย์ก็เปลี่ยนแปลง อัจฉตาวาภายในคือร่างกายอัจฉตาวาภายในคือจิตใจเปลี่ยนแปลง จิตใจก็ไม่ได้คงที่อะไรของมันเนี่ยมันไม่ได้สุขคงที่ไม่ได้ทุกข์คงที่ไม่พอใจคงที่ไม่ไม่พอใจคงที่ไม่ ไม่มีอะไรคงที่ สิ่งที่ไม่คงที่เขาเรียกความเปลี่ยนแปลง ถ้าดูความเปลี่ยนแปลงนี้จะเห็นสัจจะความจริงของมันบ้าง แม้พอใจมันก็ไม่อยู่นานไม่พอใจก็อยู่ไม่นาน มันเปลี่ยนแปลง คือตั้งไว้ก่อนก็ได้ว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลง อนิจจังมันจะเห็นอยู่ตลอดกาลเลย ถ้าไม่เห็นอนิจจังเมื่อไหร่เป็นนิจจังเมื่อนั้นนิจจังวานิจจังวาอนิจจังวา ภิกษุทั้งหลายรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงเวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยงสัญญาเที่ยงสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงโนเฮตังพันเตไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ ต้องตอบอย่างนี้ ต้องตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ โนเฮตังโนไม่ไม่ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ มันก็มีแค่นี้เอง และที่ว่า มันบ้าสังขารมันหลงสังขาร พอพิจารณาขึ้นมาใช้ความคิดขึ้นมาเอาละ คิดขึ้นมาเป็นปัญญาเป็นความรู้แจ้งเป็นความรู้จริง แต่พอคิดว่ามามันหยุดไม่ได้ ความคิดกับปัญญามันตัวเดียวกันตัวฟุ้งซ่านกับปัญญาก็ตัวเดียวกัน แต่ฟุ้งซ่าน มันจะไม่มีอิงธรรมมันไม่อิงเหมือนอาจารย์ต้องนั่งอิงหมอนข้าง มันต้องอิง อิงอะไร อิงความไม่เที่ยง อิงเป็นทุกข์อิงเป็นอนัตตา มันต้องอิงตรงนั้นเลย ถ้าอิง ธรรมทิติธรรมทิตตาธรรมนิยามตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาธรรมทิติตั้งอยู่อย่างนั้นเองธรรมนิยามตาเป็นอนิจจังทุกขังอย่างนั้นเอง ธรรมทิติธรรมทิตตาธรรมนิยามตาฐีติคือตั้งอยู่อย่างนั้นเอง มันเที่ยงอยู่อย่างนั้นเที่ยงไงเที่ยงจะไม่เที่ยง เที่ยงอะไรเที่ยงจะเป็นทุกข์ เที่ยงยังไงเที่ยงจะเป็นอนัตตามันจะเที่ยงเป็นอนัตตาไม่ใช่ใครไม่ใช่ของใครมันจะเที่ยงอย่างนี้ จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามผู้เจ้าจะเกิดก็ตามมันจะเป็นของมันอย่างนี้เองความคิดก็เหมือนกันความฟุ้งซ่านความมีปัญญาความไร้ปัญญา เกิดรู้ก็ตามทีเกิดไม่รู้ก็ตามทีมันจะรู้อะไรก็ตามทีจะรู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารรู้วิญญาณรู้ทิฏฐิรู้มานะรู้ตัณหารู้อุปาทาน รู้อะไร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 ก็ตามทีจะรู้ว่ายากก็ตามทีจะรู้ไม่ยากก็ตามทีจะรู้อะไรอะไรอะไรก็ตาม มันเป็นสังขารทั้งหมดเลยปรุงแต่งขึ้นมา ปัญญาก็ปรุงแต่งขึ้นมา กิเลสก็ปรุงแต่งขึ้นมาจิตก็ปรุงแต่งขึ้นมา บุญก็ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นปุญญาภิสังขารบาปก็ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นอปุญญาภิสังขารสมาธิก็ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นอเนญชพิสังขารปรุงขึ้นมาทั้งหมด แล้วสิ่งที่ปรุงขึ้นมาเที่ยงหรือไม่เที่ยง อะไรที่ปรุงขึ้นมาเหมือนอาหารการกินที่เราปรุงนะบ้านเราก็ปรุงปรุงบ้านปรุงรถปรุงงานปรุงเงินปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงบุญปรุงบาปปรุงดีปรุงชั่วปรุงรักปรุงชังปรุงปรุงอาหารการกินปรุงหน้าปรุงตาปรุงเสื้อผ้าอาภรณ์ปรุง มันต้องปรุงเท่านั้น สิ่งที่ปรุงเที่ยงหรือไม่เที่ยงเห็นไหม สังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันก็มาตรงลงตรงนี้เลย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อนิจจาสังสังขารทั้งหลายมีความเกิดขึ้นและเสื่อมสลายในที่สุด การระงับสังขารเสียได้เป็นสุขการระงับเนี่ยระงับยังไงระงับก็คือเสื่อมไปสิ้นไปของสังขาร พอดูสังขารบ่อยๆมันจะช้าลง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  สังขารทั้งหลายมันมีการเสื่อมไปสิ้นไปสลายไป เหมือนสายลมที่มันเสื่อมไปสิ้นไปสลายไปกระทบกายก็เสื่อมไปเสียงก็เสื่อมไป รูปก็เหมือนกันกลิ่นก็เหมือนกันรสก็เหมือนสัมผัสกันมันปรุงทั้งนั้นเอารูปมาปรุงเอาเสียงมาปรุงเอากลิ่นเอาปรุงเอารสมาปรุงเอาสัมผัสมาปรุงเอาอารมณ์เก่าอารมณ์อดีตอนาคตมาปรุงปรุงแล้วก็เสื่อมไปสิ้นไปสลายไปของสองตัวนี้ถ้าเราดู มันไม่ใช่ความลับ ภาวะตัณหาพอใจ วิภาวะตัณหาไม่พอใจ มาแค่นี้ มันฟุ้งซ่านก็ไม่พอใจ มันสงบก็พอใจ ทั้งพอใจและไม่พอใจ สองตัวนี้เป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เห็นแค่นี้ มันก็เลยไม่ไปติดอัตตกิลมัฏฐานุโยคลำบากเปล่ากามาสุขาริกานุโยค ติดยึด มันก็เป็นมัชฌิมาสายกลาง มันจะเป็นอะไรมันก็ดูตรงกลางๆไม่เอียงเข้าไปข้างรักข้างชัง ก็มัชฌิมาก็อยู่ตรงนั้นเอง เห็นด้วยความเป็นกลางรู้ด้วยความเป็นกลางคิดด้วยความเป็นกลางสงบด้วยความเป็นกลางไม่สงบก็เป็นกลาง ฟุ้งซ่านก็เป็นกลาง ไม่เอียงไปเข้าข้างพอไม่เอียงเข้าข้าง มันก็เป็นกลางในสัตว์สังขารเท่านั้นเอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสา